Great Wall Motor ขึ้นครองแชมป์อันดับหนึ่งของ segment รถยนต์ Compact SUV ด้วยยอดขายและส่งมอบ All New Haval H six Hybrid SUV กว่า สี่ร้อยแปด คันในเดือนสิงหาคม คิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมเดินหน้าส่งมอบประสบการณ์ อัจฉริยะเหนือระดับ และการบริการหลังการขายเต็มรูปแบบให้กับผู้บริโภคชาวไทย ในขณะเดียวกัน ยอดขายโดยรวมของ Great Wall Motor ในตลาดโลกในเดือนสิงหาคม และตลอดทั้งปีก็เติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกัน หลังจากที่ All New Haval H six Hybrid SUV ได้สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับวงการยานยนต์ไทย ด้วยการทำยอดขายสูงติดอันดับ สาม ในตลาดรถยนต์ C SUV ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ คัน ซึ่งเป็นเดือนแรกของการส่งมอบ ภายหลังจากการเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แม้จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ลำบาก ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า Great Wall Motor ยังคงสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ในเดือนสิงหาคม ด้วยยอดขายกว่า สี่ร้อยแปด คัน ก้าวขึ้นเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดของ segment C SUV ของเมืองไทย Great Wall Motor ได้ส่งมอบรถยนต์ All New Haval H six Hybrid SUV ให้แก่ผู้บริโภคชาวไทยไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คัน ภายในระยะเวลา สอง เดือน การก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งภายในระยะเวลาเพียง สอง เดือน นับเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ Great Wall Motor ในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รวมไปถึงเป้าหมายในการเป็นแบรนด์รถยนต์ในใจของคนไทย ภายในระยะเวลา สาม ปี ซึ่ง Great Wall Motor ยังคงเดินหน้าสานต่อกลยุทธ์ การดำเนินธุรกิจภายใต้คอนเซปต์ New Energy New Intelligence และ New Experience เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์และการบริการแบบ Online to Offline โอ ทู โอ รูปแบบใหม่อย่างครบวงจร ให้กับผู้บริโภคชาวไทย ทั้งการให้บริการแบบออฟไลน์ผ่าน gwm Store และ Partner Store ทั่วประเทศ และการให้บริการออนไลน์ผ่าน GWM Application นอกจากยอดขายที่เติบโตในประเทศไทยแล้ว Great Wall Motor ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตลาดโลก โดยยอดขายรวมในเดือนสิงหาคม กว่า เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คัน โดยในจำนวนนี้เป็นยอดขายจากต่างประเทศ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา จากยอดขายทั้งหมดทั่วโลกในเดือนสิงหาคม Haval H six ยังเป็นรถยนต์ SUV เรือธงที่ทำยอดขายได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นยี่สิบหก คัน รักษาแชมป์ยอดขายรถยนต์ SUV สูงสุดในตลาดจีน ได้เป็นเดือนที่ เก้าสิบเก้า ติดต่อกัน และยอดขายของรถยนต์ Great Wall Motor ทั้งหมดภายในปีนี้นะครับ มียอดขายสะสมตั้งแต่มกราจนถึงสิงหาคม อยู่ที่ เจ็ดแสนแปด หมื่นสี่พันยี่สิบสาม คัน เติบโตขึ้น สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา และเป็นยอดขายในต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันห้าสิบเก้า คัน เติบโตอย่างก้าวกระโดดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา Great Wall Motor ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้ามอบผลิตภัณฑ์และการบริการที่ดีที่สุดให้แก่ผู้บริโภคชาวไทย และภายในสิ้นปีนี้นะครับ Great Wall Motor ยังจะมีรถยนต์อีก สาม รุ่นที่จะนำเสนอต่อผู้บริโภคชาวไทย นั่นก็คือ ORA Good Cat ORA Black Cat และ haval jolion ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้าไม่เจอปัญหาอะไร น่าจะเจอทั้ง สาม รุ่นภายในสิ้นปีนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ